ตรงกลางก่อน
นะคะตรงกลาง
นะคะแล้วก็เริ่มมาที่ข้างซ้าย แล้วก็ไปย้ายไปข้างขวา ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเชื้อราค่ะ ก็เลยไปถามคุณหมอ
ไปหาหมอเลย
ไปหาหมอเลยค่ะ หมอบอกว่าไม่ใช่
เป็นไงเวลาผมร่วงเราทุกข์ใจขนาดไหนอะ
โอ้โห ยิ่งกว่าภูเขาถล่ม
คุยไม่มั่นใจใหญ่ดี
ยิ่งไม่มั่นใจ เพราะเราเคยผมหนาไงคะ
คุยกันถึงเรื่องของคนที่มีปัญหาผมหลุดผมร่วงเส้นผมมีปัญหาวันนี้แขกรับเชิญเราคุณฐานิตาแสงลำพูคุณนุ่นเล่าเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีน้องก็คือแล้วก็พอเราคลอดใช่ไหมคะ หลังคลอดมาก็ผมร่วง
แล้วชีวิตตอนนั้นเป็นไงเวลาผมร่วงเราทุกข์ใจขนาดไหนอะ
โอ้โห ยิ่งกว่าภูเขาถล่มมั้งคะ
ผู้หญิงอะเนาะผู้หญิงนี่พูดตรงๆนะเหมือนพี่เองเนี่ยเราผมร่วงเราก็ยิ่งไม่มั่นใจใหญ่ดี
ยิ่งไม่มั่นใจ เพราะเราเคยผมหนาไงคะ แล้วผมบางมากเราก็ไม่มั่นใจ
แล้วยังไง
น้องที่ทำงานเห็นผมแบบผมล้านนะคะ ตรงกลางก่อน
นะคะตรงกลาง
นะคะ แล้วก็เริ่มมาที่ข้างซ้าย แล้วก็ไปย้ายไปข้างขวา ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเชื้อราค่ะ ก็เลยไปถามคุณหมอบอกว่าไม่ใช่
หมอบอกเป็น
ก็คือผมร่วงหลังคลอดปกติหลังคลอดปกติ ก็คือไปหาหมอเนี่ยตอนแรกๆคุณหมอก็ให้ยาสระผม ให้โทนิก แล้วก็ให้เซรั่มมา เราก็ใช้เสร็จแล้วก็อุ้ยผมขึ้นแล้ว ดีใจ พอแชมพูหมดโทนิกหมดเซรั่มหมดเราไม่ไปค่ะเราลันลามานั่งสังเกตทีทำไมผมร่วงผมใครอ่ะ แล้วก็แบบไม่มีใครนั่งอยู่ก็มีเรานั่งอยู่คนเดียว
ข้อจำกัดแล้วกันเนาะของการใช้ยาก็คือว่าหยุดยาไม่ได้
แล้วเจอคุณป๋องหรือผลิตภัณฑ์ได้ยังไง
ก็นั่งเล่นแบบนั่งเล่นเกมเล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งเปิดดู รูดไปแล้วก็แบบมีผลิตภัณฑ์เด้งขึ้นมา เป็นพี่อั๋น
คุณอั๋นภูวนาถ
ใช่ค่ะคุณอั๋นภูวนาถแกก็ไปบอกใช้แล้วแกก็เอารูปภาพ before and after ให้ดู แล้วก็กดเลยค่ะ เข้าไปเลยกดเลยสั่งเลย
ไปมันรู้สึกไหมว่าความหลุดร่วงมันหายไปข้อดีที่เราเห็นคือ
ครั้งแรกอะยังค่ะ พอสักครั้งที่สองมีความรู้สึกว่ามันน้อยลง แล้วความคันเนี่ยมันหาย
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยได้ ใช่เลยพอผ่านไปเข้าอาทิตย์หนึ่งความมันบนหนังศีรษะไม่มี ไม่มันอีกแล้ว แล้วก็ผมก็จะแบบสระแล้วเป่าแล้วก็ไปทำงานเลย
วิธีใช้เนี่ยจริงๆแล้วใช้ยังไง
ก็ถ้าเป็นตัวแชมพูนะฮะก็ถ้าเดือนแรกจะแนะนำให้ลูกค้าสระผมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือทำความสะอาดสองคือได้บำรุงด้วยสมุนไพรทุกวัน แล้วก็ตัวโทนิกเองใช้วันละ2 ครั้ง
วันละสองครั้งเช้าเย็นหลังก่อนสระหรือหลังสระ
เช้าเย็น หลังสระ
เวลาผมขึ้นมันมีความสุขแค่ไหน
happy มากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ทำทรงไหนก็ได้ค่ะ
อะไร
ทำตรงไหนก็ได้ใช่วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แหวงตรงไหนก็ได้